ของเพื่อนบ้านแต่ว่าไม่ได้รั้วติดกันนะคะ แต่ว่าอยู่กันคนละชั้นละกันเพราะว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อีกฝั่งหนึ่งอยู่ชั้นล่าง
ครับ อ่า
อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ชั้นบนสาวที่อยู่ชั้นล่างเขาเมาอะค่ะก็เลยเดินขึ้นไปที่ชั้นบน
อ่า ครับ
แล้วก็ไปเคาะประตูเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นบนของอพาร์ตเมนต์ของตัวเองให้ออกมาคุยด้วย
รู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักค่ะพอออกมาปุ๊บเนี่ยไปด่าเขาหยาบคาย
เอ้า
ไปหาว่าเขาเป็นหมาแล้วก็ไปหาว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อ๋อ อืม
แอบแซบกับผัวฉันใช่ไหม แล้วก็โวยวายอยู่หน้าห้องเขาแบบนี้ดูคลิปนี้ค่ะ
บันไดมาบ้าลูกข่อยเป็นหมาจังสั่นสิ มึงยังกับผัว ฮะ กูสิบอกมึงไม่รู้ไว้นะ
รู้เรื่องอะไรวะเนี่ย
ถ้ากูเอามึงอยู่นี่มึงจมนะกูสิบอกให้
กูยอมจบ
มึงยอมเป็นบ่
เออ ลุงกูมา
อีหยังเกาะ
ลุงกูมา ลุมทำไมอ่ะ
ลุงทำไม
หนูไม่ได้ไม่เรื่องอะไรแล้วหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับมึงอ่ะแล้วมึงก็มาเคาะห้องบ้ากูเนี่ยแล้วมึงพูดมั่วซั่วเลยว่ากูรักผัวมึงชอบผัวมึงอย่างงู้นอย่างนี้
กูไปพูดตอนไหน
ฮะ
มึงขึ้นมาทำไม ยิงได้กินข้างล่างลง
มาเคาะห้องเนี่ยมาด่าว่านี่ราดน้ำลงไปใส่ห้องมันเมื่อวานนี้นี่ยังไม่ได้กลับห้องเลยนี่เพิ่งมาวันนี้บันไดมา
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะฟังที่ใส่เสื้อสีฟ้าตามข่าวระบุว่าเป็นสาวที่อยู่ชั้นล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วเธอเมาบุกมาเคาะห้องค่ะเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นบนแล้วลักษณะเหมือนกล่าวหากันว่าเมื่อวานเธอเอาน้ำมาสาดใส่ชั้นของฉันใช่ไหมห้องของฉันใช่ไหมเพราะว่าเหมือนห้องเขาตรงกันแบบนี้ค่ะแต่ว่าอยู่กันคนละชั้นแล้วปรากฏว่าเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะคะเขาเอาคลิปนี้มาแชร์กันต่อระบุข้อความว่าเมาแล้วก็ไปเคาะประตูห้องคนอื่นขนาดแม่มาตามแม่ร้องไห้ฟูมฟายยังไม่ยอมกลับเจ้าของหอเนี่ยบอกว่าให้ออกจากหอไปเลยแต่ว่านางก็ไม่ยอมออกแต่สุดท้ายท้ายสุดที่ยอมกลับก็เพราะว่าผัวมาตามแล้วมั้งเมื่อกี้ได้ยินเสียงผัวไหม
เออ ได้ยิน
ออกมาเลยกลับมาเลย
สองเรื่องคือหนึ่งไปด่าเขาว่าเป็นหมา
ไปด่าเขาว่าคบชู้กับผัวตัวเองแอบแซบกับผัวตัวเอง
แล้วอย่างนี้อีกด้วย
แบบนี้ค่ะเขาก็เลยไม่ยอมนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้มีการท้าทายกันฝ่ายที่ท้าทายก็คือฝ่ายที่เมาแล้วขึ้นไปด่าเขาแล้วค่ะผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนี้เธอท้าทายบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยรุมได้เลยฉันยอมที่จะจมบาทาของพวกเธอทุกคนก็งงฉันจะไปกระทืบเธอทำไมฉันจะไปรุมตบรุมตีเธอทำไมฉันไม่เคยมีเรื่องกันและขอแก้ต่างให้กับตัวเองด้วยนะที่มาหาว่าฉันน่ะสาดน้ำลงใส่บ้านของเธอไม่เป็นความจริงเพราะว่าฉันไม่อยู่บ้านมา 2-3 วันแล้วฉันจะสาดไปได้ยังไงเมื่อวานที่คุณกล่าวหาฉันแบบนี้สุดท้ายท้ายสุดนะคะชายคนหนึ่งซึ่งก็เป็นสามีของหญิงสาวคนนี้มาตามให้กลับบ้านบอกเป็นอะไร ลงมาข้างล่างเลยตอนกินก็กินข้างล่างลงมาเดี๋ยวนี้และคลิปนี้ก็ถูกตัดไปตอนจังหวะที่สาวเมาหันไปมองสามีของตัวเองพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยค่ะบอกว่าฉันอยากจะดูแบบคลิปเต็มฉันอยากจะดูภาคต่อเหลือเกินอยากจะรู้ว่าผู้เสียหายมีการตอบโต้อย่างไรเอาฟังหน่อยค่ะ
กูก็เคยรู้จักมึง แล้วกูเพิ่งจะกลับมาห้องมือนี่แล้วอยู่ๆมึงมาเคาะห้องกูว่ากูลาดน้ำมึงไปถึงห้องมึงได้จังไหน ฮะ ตั้งแต่มือที่มึงด่าลูกกูว่าลูกกูเป็นหมาแล้วนะ กูบ่รอดแถวมึงออกกระบุญซ้ำไหนแล้ว มามึงขึ้นมา
จบด้วยคำว่ากูไม่เอาแขวมึงออกเนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้วแขวก็คือฟัน
ก็คงเดือดอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ก็ด่าจนกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ขึ้นมาหาเรื่องสำนึกผิดไม่ทันน่ะเพราะไม่ได้ยินเสียงคนที่ขึ้นมาหาเรื่องแล้วนะคะไม่ได้ยินเสียงของสาวเมาละได้ยินเสียงแต่ผู้เสียหายนี่แหละค่ะ
นี่ตกลงไม่มีการลงไม้ลงมือใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่าเธอก็ยินยอมพร้อมใจลงไปเองค่ะพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะคะหมายคนก็บอกว่าเอ้ยเขาเมาหรือว่าเขาป่วยกันแน่ขนาดตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุเขายังไม่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเมาแล้วเป็นแบบนี้ควรอยู่แต่บ้านนะสาวอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากชาวเน็ตนะคะแล้วก็มีคนบอกว่านี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเมาแล้วรั่วของจริงอยากจะรู้เหมือนกันตอนที่เธอหายเมาแล้วเธออายหรือเปล่าที่เธอไปทำอะไรแบบนี้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเขาเมาแล้วเขาเป็นแบบนี้เป็นประจำค่ะมีหลายคนก็บอกว่าญาติต้องดูแลคนนะเจ้าของโพสต์ก็มาตอบแม่เขามาด้วยนะแม่เขามาตามลูกสาวเขากลับแล้วแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยเพราะลูกไปหาเรื่องชาวบ้านเขาแบบนี้แต่เขาก็ไม่เชื่อฟังแม่ก็ด้วยความเมาอะค่ะคุณผู้ชมคะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ส่างเมาแล้วหรือยังก็อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันถ้าส่างเมาแล้วไปขอโทษเพื่อนบ้านเนาะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะค่ะ
ครับ ครับ นะถ้าเมาแล้วเป็นแบบนี้ต้องฝากสามีดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ตอนเมื่อกี้เสียงก็เข้มอยู่นะ ตอนตามกลับบ้านเนี่ย